สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ หรือใครแอบส่องคุณอยู่บ้าง ส่องเพื่ออะไร อาจจะเป็นคนอื่นที่เขาอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของชีวิตของเรา อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย เรามาดูกันใครแอบส่องคุณอยู่ส่องเพื่ออะไร ส่องเพราะอะไร มาดูกันที่ธาตุ ลมเมถุนตุลกุมค่ะ เรามาดูกันซิว่าในความรักความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ปัจจุบันของคุณณตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ กับชีวิตของคุณนะจ๊ะ เอ้า The Fool เลย มีเกณฑ์ของการเดินทางไหมช่วงนี้จะเดินทางไปไหนจ๊ะ ที่ที่มีภูเขาที่ที่มีน้ำการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตค่ะไพ่แห่งการเริ่มต้นขึ้นมาทำร้านมีการโยกย้ายด้วย ย้ายที่นอนไปพักผ่อนที่อื่น ย้ายไปอยู่กับครอบครัวมีเกณฑ์ของการกลับไปอยู่กับครอบครัว กลับไปต่างจังหวัดไปอยู่กับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ <coughs> อ่ะโอเค อ่ะดูสถานการณ์โดยรวมๆก่อนนะคะ กับชีวิตของคุณณตอนนี้ไพ่ใบแรกเป็น The Fool ค่ะ The Fool คือการเริ่มต้น คุณกำลังคิดหาทางกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้อนาคตมองถึงอนาคตที่ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ มองถึงความรู้สึกว่ามันจะเกิดการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คิดแล้วลงมือทำหรือยัง หรือว่าการเดินทาง <coughs> การเปลี่ยนแปลงช่วงนี้อยาก build in อยากสร้างบ้าน อยากย้ายบ้าน ย้ายที่นอน ย้ายที่นอน ย้ายงาน ย้ายการ หรือเปลี่ยนงานก็ได้ มีเกณฑ์ของการอยากจะเปลี่ยนงานทำงานที่สองงานแรก เปลี่ยนการสไตล์การทำงาน อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นในทุกๆอย่าง เริ่มต้นในความสัมพันธ์ก็ได้ เริ่มต้นในงานใหม่ก็ได้ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตก็ได้นะจ๊ะไพ่ใบนี้บ่งบอกทำเพราะฉะนั้น ในใจของคุณเรือเดชที่ผ่านมาชอบคุณอาจจะไม่ค่อยอยู่นิ่งเนาะอาจจะไม่ค่อยอยู่นิ่งไปนู่นไปนี่ไปนั่นเป็นนักเดินทางทีเดียวชอบอยู่นิ่งไม่ได้ลม อาจารย์บอกไหมเมถุนตุลกุมนะโอเคนะ จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องของครอบครัว อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน อาจจะมีความมั่นคงมากขึ้น ถ้าติดขัด ถ้ายังติดขัดยังมีปัญหาในเรื่องของการเงินการงานอยู่เนี่ยทนสักนิดหนึ่งคุณ จะสามารถได้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ที่ดีไพ่มองถึงความอดทนค่ะ ถ้าคุณอดทนฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรคในช่วงนี้ไปได้เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ความมั่นคงสีไม้เท้าใบจบ ขออภัยใบจบเป็นสี่ไม้เท้าแต่ในการงานที่คุณทำต้องคิดถึงการงานที่ ต้องตัดสินใจในเรื่องของการทำงานการเงินต้องตัดสินใจเสียบางอย่างได้มาซึ่งบางอย่างเรียกว่าแบบนั้นการทำงานเนี่ยคุณก็ยังทุ่มเททำงานเช้าทำเย็นทำขยันขันแข็งทีเดียวแล้วก็บางทีคุณอาจจะมองถึงการทำงานที่ใช้ไอเดียการทำงานที่ผิดแปลกออกไปจากที่คุณทำอยู่หรือไปเริ่มต้นงานใหม่จะจริงจังมากขึ้นกับการศึกษาหาความรู้กับงานใหม่ๆที่คุณจะลงมือทำมีเกณฑ์ของการได้ทำงานใหม่ๆที่คุณอยากทำซึ่งคุณยังกลัวคุณยังกลัวคุณยังไม่แน่ใจไปเถอะค่ะรวยแน่นอนไปเถอะไพ่แบบนี้สีไม้เท้าไพ่ของครอบครัวการเฉลิมฉลองข่าวดีความมั่นคงในเรื่องของเงินและงานนะจ๊ะ Judgment คือการปลดปล่อย บางคนกำลังจะเดินทางไปอยู่กับครอบครัวไปหาพ่อแม่พี่น้องการเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางระยะสั้นๆนะจ๊ะ อยู่นิ่งไม่ได้จริงๆนะคุณเป็นคนที่ลมเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าพัดไปพัดมาพัดไปนู่นพัดไปนี่ในด้านของความรักอาจารย์มองไม่เห็นนะช่วงนี้ไม่โฟกัสเรื่องรักเลยเหรอ อยากได้ความมั่นคงมากกว่าถ้ารักมีถ้าจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนถ้าเป็นรักที่ดูแล้วมองเป็นถึงการตกแต่งเป็นครอบครัวได้หรือในบางคนถ้ามีรักดีๆอยู่อาจจะมีข่าวดีเรื่องการแต่งงานหรือมีข่าวดีเรื่องบุตรหลานบริวารมีสมาชิกเพิ่มในบ้านก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางคนกำลังจะอยากคือมองถึงคุณอยากได้บ้านอะอยากได้บ้านอยากสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอยากจะขยับขยายหรือการตัดสินใจทำอะไรเพื่อให้ได้เงินก้อนโตมาเพื่อขยับขยายเพื่อสร้างฐานะที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นสำหรับคุณนะจ๊ะมีข่าวดีจริงๆนะโอ้ไพ่ของการเริ่มต้นที่มีข่าวดีอย่างที่บอกถ้าคุณทำงานอยู่ก็มุ่งมั่นกับการทำงานของคุณไปแล้วก็ทุ่มเทให้กับการทำงานไปเรื่องรักมีก็ได้ไม่มีก็ได้ถ้ามีแล้วบางคนเป็น single mom single dad ถ้ามีแล้วมันบ่งบอกถึงการมีแล้วมันไม่ happy อ่ะมันมีแล้วมันสามารถแบบเป็นรักที่ฉาบฉวยเอ่ยรักที่แบบ one night stand เอ่ยรักที่มันไม่สามารถมองถึงอนาคตถึงการแต่งงานได้คุณก็ไม่อยากมีแต่ในบางคนอาจจะมีข่าวดีเรื่องบุตรหลานบริวารหรือใครบางคนในครอบครัวไปแต่งงานหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการแต่งงานก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะไพ่ออกมาดีอยู่นะไพ่ของการเริ่มต้น อนาคตไม่อาจคาดเดาได้ค่ะ The Fool เนี่ยเขาเรียกว่าการเริ่มต้นกับการผจญภัยครั้งใหม่ซึ่งการผจญภัยครั้งใหม่อาจจะเป็นงานที่คุณทำไปทำงานแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะถ้าเราลุยกับสาขานี้ถ้าเราลุยกับงานตรงนี้เราจะเป็นยังไงบ้างการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆซึ่งมองไม่เห็นอนาคตหรอกแต่ให้ลงมือทำและก้าวไปคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนเป็นการเริ่มต้นที่ตื่นเต้นที่ท้าทายความสามารถบางทีคุณบอกว่าเราจะไปถึงไหมอะเราจะผ่านไปได้ไหมเราจะเข้ากับผู้ร่วมงานได้ไหมเราจะสามารถที่จะไปถึงฝั่งฝันของเราไหมไปเถอะถึงแน่นอน การเดินทางแล้วจะทำให้รวยนะบอกตรงๆนะถ้าคุณชีวิตของคุณนะลมการเดินทางจะทำให้คุณรวยอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะการเดินทางจะประสบความสำเร็จเปลี่ยนที่นอนย้ายที่นอนและจะสร้างความสำเร็จตอนนี้จิตของคุณกำลังมุ่งมั่นอยู่กับอะไรบ้านครอบครัวความเป็นปึกแผ่นมั่นคงทำงานขยันขันแข็งอดทนคุณเป็นคนรักครอบครัวการทำงานใดๆหรืออะไรก็ตามคุณอยากให้ครอบครัวคุณมีความสุขคุณอยากให้ครอบครัวคุณมีปึกแผ่นพื้นฐานที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่ของการลุย บุกตะลุยฝ่าฟันกับอุปสรรคและปัญหาค่ะชีวิตของคนเรามีปัญหาทุกคนแต่คุณต้องเข้มแข็งในการที่จะเดินไปข้างหน้ากับปัญหาไม่ว่าปัญหาจะคืออะไรนะคะถ้าคุณเข้มแข็งพอ คุณสามารถจะบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้ไปถึงฝ่าฟันถึงปัญหาที่มีไปได้แน่นอนให้เข้มแข็งไว้ค่ะบางคนแบบจิตตกอ่อนล้าจิตตกไม่ไหวแล้วอยู่อย่างนี้ไม่ดีเลยแต่ก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรแต่ของคุณเนี่ยถ้าคุณคิดจะทำอะไรแล้วบุกตะลุยไปข้างหน้าอย่าหยุดนิ่งอย่าอยู่กับที่รับรองรวยแน่ ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรักเนี่ยอาจารย์มองไม่เห็นจริงๆนะความรักอารมณ์ไม่อยากมีความรักก็หรอเหมือนกับคุณคิดว่าถ้าการที่คุณจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่สักครั้งหนึ่งอ่ะ ก็ต้องเริ่มต้นด้วยดีถ้ามองเห็นถึงอนาคตแล้วว่าคนนี้มาจีบไปกับคนนี้ แล้วไม่มีอนาคตร่วมกันอย่างเงี้ยไม่เอาไม่คุยเสียเวลาทำมาหากินดีกว่าอารมณ์มันนะจ๊ะอ่ะ ขอขยาย The Fool คุณหน่อยค่ะ ช่วงนี้นะเกณฑ์ของคุณเนี่ยที่ผ่านมาก็เรื่องเงินคุณกลัวปัญหาของเรื่องเงินเรื่องหนี้สินใช่ หรือมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้บางทีภาวะของคุณเองอยู่ในอาการที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่แล้วล่ะแต่ก็มีคนมาขอความช่วยเหลือขอความชี้แนะบางคนมายืมตังอะไรอย่างนี้ก็รอหน่อยละกันมันจะหลุดพ้นไปได้หนี้สินถ้าเป็นบัตรเครดิตเป็นหนี้สินที่คุณยังติดค้างอยู่หรือเป็นหนี้สินหรือเป็นสิ่งที่คุณต้องจับจ่ายใช้สอยเช่นค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ก็ยังจะสามารถที่จะจัดการได้หน่อยได้ และสิ่งที่คุณรอคอยคืออะไรการลงทุนไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรไปอยู่ในสังคมใหม่ๆเปิดกว้างกับโลกแล้วก็ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเป็นหลัก ก็ดีฟังคนนู้นคนนี้เพื่อที่เราจะได้เปิดโลกทัศน์เปิดเราคิดว่าเราฉลาดจะมีคนอื่นเขาอาจจะฉลาดกว่าเราหรือเราไม่ได้โง่หรอกเราก็ฉลาดแหละแต่ว่าเพียงแต่เราได้ความคิดได้แนวทางในการคิดปฏิบัติเริ่มต้นกับคนอื่นได้ดี The Chariot บางคนอยากจะมีเกณฑ์ไปเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยนะ The Chariot คือนักต่อสู้นักต่อสู้นักดิ้นรนนักแสวงหาอาจารย์มองถึงการเริ่มต้นกับงานใหม่ๆซึ่งมันจะผ่านพ้นไปได้ดีนะใช่ ตัดสินใจ หรือบางคนนะกำลังเอางานเก่าๆเอางานเก่าๆมาแบบเอาคุณทำนานแล้วคุณไปทุ่มเทให้กับงานเก่าเพื่อให้ตัวเองกลับดีดตัวขึ้นมาดีใช่คุณเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะมีเสน่ห์มากแล้วก็เชื่อมั่นมากพอความเชื่อมั่นลงนิดนึงแล้วก็ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นว่าคนอื่นเขาแนะนำว่าทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิทำอย่างนู้นสิอะไรเงี้ยลองดูถ้าเขาแนะนำอะไรดีเก็บไว้อะไรไม่ดีทิ้งมันไปโอเคไหมแล้วก็ลองเอามาทำดูลงมือทำดูถ้าคุณคิดไว้แล้วแล้วคนอื่นมากระตุ้นก็อาจจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้นะจ๊ะ เราไปดูกันใครแอบส่องคุณอยู่คะตอนนี้ชีวิตของคุณมีใครอยากรู้อยากเห็นไหมหรือว่ามีคนรักเก่าที่ก็แอบส่องไหมใครแอบส่องส่องทำไมส่องเพื่ออะไรมาดูกันสิคนที่ส่องคุณอยู่บางคนน่ะส่องเพื่ออะไรบางคนก็อาจจะคนยินดีก็เยอะคนสมน้ำหน้าก็มีอะไรประมาณนี้ว่าเราจะประสบความสำเร็จไหมเรารวยดูรวยจังเลยทำไมดูดีจังเลยเขาอาจจะมองบางคนอาจจะมองด้วยความหมั่นไส้อาจจะมองด้วยความรักอาจจะเป็นกำลังใจหลายอย่างในโลกมนุษย์ใบนี้นะคะใครแอบส่องส่องเพื่ออะไรคะใครแอบส่อง ใครแอบส่องคนที่คุณรักค่ะ คนที่คุณเคยรักค่ะใช่ใช่คนที่คุณเคยรักอีกแล้วไพ่ของความรักขึ้นมาอีกแล้วไพ่ของคนที่คุณเคยวิ่งตามคนที่คุณมีจิตใจด้วยคนที่เขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณคนที่แอบส่องนั้นอาจจะเป็นคนรอบข้างคนรอบข้างหมายถึงคนเก่าก็ได้นะแล้วก็หมายถึงคนที่แอบชอบก็ได้เหมือนกันใช่แล้วคนที่คุณอาจจะดิวด้วยเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีใจเรียกว่าเอาจริงคนที่เขาชอบคุณอ่ะ เขาส่องหลายคนนะไหนจากไพ่ใบนี้คนที่เขาชื่นชมคนที่เขาชื่นชอบคุณเขาอยากดูความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณซึ่งถ้าเขาส่องมาตลอดเนี่ยเขาอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในหนึ่งรูปร่างหน้าตาดูสวยขึ้นดูดีขึ้นดูรวยขึ้นสองในความรักหรือ3ในฐานะหน้าที่การงานการเงินอาจจะอยากดูนิสัยใจคอของคุณว่านิสัยใจคอของคุณเป็นคนยังไงคุณมีคู่แล้วหรือยังคุณเป็นอะไรคุณทำไมเก่งจังคุณทำไมทำใจได้ เขาส่องเพราะว่า1คนรักเก่า2คนที่ชื่นชอบชื่นชมคุณค่ะคนรอบข้างเขาส่องเพื่ออะไรล่ะ เขาส่องเพื่ออะไร ส่องเพื่ออะไรคะ มองถึงราศีธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ เขาส่อง เขาเห็นคุณเก่งเขาส่องเพื่ออะไรเขาอาจจะส่องเพื่อเห็นแรงผลักดันในตัวคุณก็ได้นะเขามองเห็นว่าคุณขยันทำงานมากๆเลยเป็นคนขยันทำงานต่อให้มีปัญหาหรือต่อให้มีอุปสรรคใดๆเขามองคุณว่าคุณอยู่ได้ด้วยความสุขเลยนะต่อให้คุณทุกข์ก็ตามแต่คุณอาจจะโพสต์โซเชียลคุณอาจจะทำให้คนอื่นเห็นว่าฉันดีฉันรวยฉันสบายดีในใจของคุณอาจจะมองว่า การส่องเขาส่องเพื่อแบบทำไมมันไม่มีความทุกข์เลยวะทำไมมันมีแต่ความสุขวะคนคนนี้ทำไมถึงมีความเจริญก้าวหน้าทำไมถึงตั้งความหวังส่องเพื่อดูนิสัยส่องเพื่อดูพฤติกรรมส่องเพื่อเห็นคุณว่าคุณไปประสบความแบบนี้ประสบความสำเร็จแบบนี้ได้ยังไงประมาณนี้ เหมือนเขาอิจฉาคุณเหมือนกันก็มีความอิจฉาเล็กๆน้อยๆค่ะก็มีเหมือนคุณกล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำ ส่องแล้วอาจจะเอาไปเป็นแบบอย่างก็ได้นะคะบางคนส่องด้วยความหมั่นไส้ส่องแล้วอยากจะรู้ว่าเอ๊ะคุณทำยังไงถึงประสบความสำเร็จในชีวิตขนาดนี้เอ๊ะทำไมคุณมีความสุขขนาดนี้ทำไมคุณดีขึ้นพัฒนาชีวิตของคุณอ่ะเป็นชีวิตที่มันพัฒนาไปในทิศทางที่ดีสวยขึ้นรวยขึ้นมีเงินมีทองมากขึ้นเขาหยิบเขาจับทำอะไรนะแล้วเขาทำไมถึงมีความสุขได้ตลอดเวลาแบบนี้อารมณ์นี้ค่ะ ส่องแล้วจะทำยังไงส่องแล้วเขาทำยังไงไหมเขาคิดอะไรไหม ส่องแล้วคิดอะไรไหม ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแค่ส่องแล้วก็อยากรู้แหละว่าการที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเขามองแนวทางว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีความฝันเป็นของตัวเองและเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็อาจจะเป็นกำลังบางคนเนี่ยที่ก็ส่องแล้วดีๆเขาก็เป็นกำลังใจให้เขาก็อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จแบบนั้นฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงแต่ในบางคนก็มีเหมือนกันส่องแล้วแบบว่าเห็นแล้วแบบรวยจังจะรวยไปถึงไหนเหรอจะรวยเมื่อไหร่เหรออะไรเงี้ยก็มีบ้างนะคะมีทั้งคนรักคนรักก็มีคนเกลียดก็มีเพราะฉะนั้นก็อย่าได้กังวลใจไปเขาส่องเพื่อแบบจริงๆคนพวกนั้นนะ ในคนที่ส่องเราหรือคนที่อยากรู้เรื่องของชีวิตเรามันมีคนสองประเภทหนึ่งเขาหวังดีกับเราโดยแท้จริงอยากให้เราเกิดความมั่นคงอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องอาจจะเป็นคนรอบข้างอาจจะเป็นเพื่อนที่หวังดีก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่แบบมันชอบ เรื่องชาวบ้าน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกอิจฉาก็มีก็อิจฉาว่าทำไมชีวิตดีจังอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเองอิจฉาคนอื่นคือเขาว่างเราไม่ได้ว่างเราทำงานก็อย่าซีเรียสส่องยิ่งดีเหมือนกันคือการที่เขาส่องแล้วเขาเห็นเราอ่ะแล้วเขาอิจฉาเราก็เป็นปัญหาของเขาเข้าใจใช่ปะไม่ต้องไปสนใจกับคนอื่นให้มากมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณทำมุ่งมั่นแล้วมุ่นไปข้างหน้าคนรักเก่าก็ส่องแหละส่องเพื่ออะไรส่องเพื่อที่เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นจริงๆนะ ส่องแล้วก็มีใจอ่ะส่องแล้วก็อยากคุยด้วยเหมือนกันแหละอารมณ์ประมาณนั้นแต่ก็ไม่กล้าคุณเป็นคนตรงไปตรงมาไม่หวานขวานผ่าซากกลัวโดนซัดกลับประมาณนี้คือคนเก่าก็คือคนเก่าทำได้แค่เฝ้ามองดีเหมือนกันให้เขาดูความเคลื่อนไหวของเราเราอยากให้เขารู้อะไรก็โพสต์ไป เขาจะได้แบบบางคนก็อิจฉาก็อกแตกตายไปเลยแต่บางคนรักเราเขาก็ยินดีกับเราแค่นั้นเองเราทำอะไรแล้วมีความสุขทำไปโดยที่ไม่ได้เป็นความสุขของผู้ไม่ได้อยู่บนความทุกข์ของผู้อื่นก็ทำไปเลยโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ